เทคนิค h อชาที่จะช่วยธุรกิจเพื่อการเติบโตของเ r ชาเองและธุรกิจคือเรื่องป้องกันนี่เสียกับบริหารนี่ศูย์เอชารทราบไมหมฮะว่ารายได้และปัญหามาจากพนักงานและปัญหาของผู้ประกอบการจริงๆก็คือขายแต่เก็บเงินไม่ได้คือการเกิดนี่เสียมิหนำซ้ําส่งทนายฟ้องชนะคดีแต่ไม่ได้เงินเพราะไม่รู้ว่าการบริหารนี่ศูนย์ทำยังไงให้ทวงฟ้องชนะคดีจัดการลูกหนี้แม้ปิดหนีล้มละลายได้ ส่งเรื่องเทรนนิ่งครับเป็นหน้าที่ใครจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าแต่หัวหน้าไม่ทราบถ้า HR ช่วยเรื่องนี้ส่งผ่านไปยังหัวหน้าจัดอบรมเทรนนิ่งหรือชี้บอกหัวหน้าคุณต้องโฟกัสเรื่องนี้มีหลักสูตรแบบนี้อยู่นะครับถ้าสนใจลองทักเข้ามาเราก็มีหลักสูตรในการบริหารหนี้เสียแม่ลูกหนี้ปิดหนีล้มละลายเรามีหลักสูตรป้องกันหนี้เสียสร้างนโยบายเครดิตถ้า HR ช่วยบริษัทขนาดนี้ด้วย ทำให้พนักง,งานเก่งด้วยทำให้หัวหน้างานเก่งและนึกออกอ้อต้องระวังระบบด้วยแล้ว hr คุณควรจะเงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่อันนี้อาจารย์ว่า